นวลหันมาทางนี้ นวล นวลเอ้ย เออ นวลเอ้ย
เอ้ยแมวโง่
เออ เอออย่าทักน้องแบบนั้นดิ เห็นไหมเออ น้องไม่ได้โง่นะเจ๊เจ๊ เออ น้องทักน้องแบบนั้นได้ไงอะเออ
เอ้ยโย
เออ
เอ้ย
เออบ่นเลยบ่นเจเจ้เลย
นี่ฉันมีนี่ด้วยนะ
บ่นเจเจ้เลยมาว่าน้องอย่างนั้นได้ไง
ไว้หยอด
แล้วลูกอยู่ไหนนี่ทำไมไม่เอามาให้ดูจนนี้ฮะ กี่วันแล้วเนี่ย จะ20 วันแล้ว ไม่เอาลูกมาเลย โอ้ยคันคันคันเดี๋ยวยอด เดี๋ยวยอด อือหือไม่แมวขี้อ้อน ไปไปกินไป
อุ๊ยอยากหยอดให้อ่ะมาหยอดให้มา
ไม่ได้เอามา
นี่ไง
ไม่ใช่ เพิ่งทา เดี๋ยวค่อยทา เออ มากินรอบนี้เดี๋ยวกลับไปใช่ไหมค่อยมาพรุ่งนี้เช้าใช่ไหม
ยิ้ม
นวล หืม รอก่อนได้ปะ จะไปกินแล้วเหรอ จะไปแล้วเหรอ ฮะไปดูดิใส่ไว้ให้แล้ว เดินไปดู อ่ะมาตามอีก กลัวไม่ไป แหมต้องให้ไปใส่ ต้องให้ไปอยู่เป็นเพื่อนในการกินอาหาร เออ ไป เอาพาไป อาหารอยู่ไหน ไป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 เพื่อน เอาไปเพื่อนไปเพื่อนก็ไปเพื่อนเอาไปวิ่งเข้าไป เอาวิ่งเข้าไป เดี๋ยวเปิดไฟก่อน ว่าเดี๋ยวเปิดไฟก่อนแป๊บนึง โอ้โห เวอร์ต้องให้มันนั่งเป็นเพื่อนกิน มากินแล้วเดี๋ยวได้ไปเลี้ยงลูก อ่ะ อ่ะ อ่ะกินเดี๋ยวได้ไปเอากินเถอะ กินเถอะ อืม ได้ไปเลี้ยงลูกเนาะ นี่น้ำอ่ะ กรุบกรับกรุบกรับเลยโอ้ยอโยยอโยยเดี๋ยวได้ไปเลี้ยงลูกนะดวนนะ ใช่ไหม เราต้องไปเลี้ยงลูกกินเลยลูกกินเลยกินเยอะๆ มารอบนี้แล้วก็ค่อยมารอบ ตี 4หัวรุ่งใช่ไหมลูก นะไปนอนนะไม่ออกมาเดินแล้วนะเดี๋ยวโดนรถชนนะ เข้าใจเปล่าไปดูลูก นะ นางมากินทั้งวันเลยค่ะเพราะว่านางต้องเลี้ยงลูก